โอ้แยกเป็นจุดๆเลยนะ โอ
ครับเป็น้จุดๆถ้าถ้าไปใส่รวมกันให้กินมันแย่งกันมันชนกันครับ
ดีมากเลยนะคุณตา อ๋อ
ตัวนี้มันต้องแยกกัน
ครับผม คุณตาก็เลยจัดการแยกเป็นจุดใครจุดมันเลย
ครับครับ
อืม
ผมก็ใจเย็นๆเลยเนี่ยผมไปเลี้ยงไปเรื่อยใจเย็นครับ
อืม ดีมากเลยคุณตานะ
ไม่ต้องไม่ต้องใจร้อนนะครับ
ทำไมถึงไม่ต้องใจร้อนคุณตา
มันไม่รู้จะขายไปทำไมมันวัวมันทุกข์กันไปมันต้องให้มันขึ้นก่อน
อื
ค่อยขาย
ม
ผมก็ไปเลี้ยงไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ
ไม่เดือดร้อนนะ
ไม่เดือดร้อนกับผมก็ขายบ้างไม่ขายบ้างก็ถ้าถ้ามันเยอะก็ขายออกบ้าง
ครับผม
อันนี้ก็ผมให้ลูกทุกคนเลี้ยงให้ลูกทุกคน
อืม ครับผม
วัวมันขึ้นมันมันมันอ้วนเร็วนะ
ถ้ากินหญ้าผสมฟางนะ
ครับมันอ้วนเร็ว
อ๋อเคยให้ ก็คือเคยให้กินแต่หญ้ามาแล้ว
ครับ
ไม่อ้วนเท่ากินหญ้าผสมฟางอ๋อ
ครับ เพราะว่าผมเคยเคยเคยมานี่แล้วเคยเลี้ยงมาแล้ว
อืม
กินหญ้าเยอะก็แบบว่าเราให้พ้นกำลังเราบ้าง
อืม
ถ้าไอ้นี่ผสมมาเที่ยวหนึ่งผสมได้กินสองวันเข็นหนึ่งนี่
ผสมฟางเนี่ยนะ
ครับ
คลุกเข้าหากันหรือว่าไง
ครับคุกเข้าหากันเลยครับ
อ๋อ
พยายามวันหนึ่งผมจะเอาตัดมาสองเที่ยวก็ตอนนี้ผสมเอาไว้เลย
โอ
ถ้ามันมาดมันกินดีพวกมัดมาดเนี่ยมันกินดีครับ
้ อืม คือถ้าตัดทิ้งไว้สักหนึ่งวันนี่กำลังดีเลย
ครับ
อ๋อ โอ้ดีนะคุณตานะ
วันนี้กินไม่เลือก
ดีครับคุณตา
อ๋อใช่ครับ
<laughs> คุณตาเลี้ยงวัวกี่ตัวครับนี่
ผมเลี้ยงหกตัวครับ
หกตัว
ออกมึงออกมาสองตัว
อืม คุณตาเคี้ยวหมากอยู่ใช่ไหม
ครับผม
<laughs> เอาออกก่อนได้ไหม พูดไม่ชัดเลย โอ้ คุณตาเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
ผมมีอะไรไทยใหญ่นี่ครับ
ไทยใหญ่
ครับ
ทำไมถึงเรียกเลือกเลี้ยงสายพันธุ์นี้ครับคุณตา
ผมชอบเลี้ยงง่ายครับว่าไทยใหญ่เลี้ยงง่าย
อืม ครับผม
แต่พวกวัวพันธุ์น่ะพันธุ์อื่นผมไม่ค่อยชอบ
อืม คือวัวไทยใหญ่เลี้ยงง่าย
ครับเลี้ยงง่าย
ครับ แล้วได้เลี้ยงวัวพื้นบ้านกับเขาบ้างไหม
พื้นบ้านนี่เลยวัวพื้นบ้านนะครับแต่ขยายเอาครับ
อ๋อ พัฒนาจากวัวพื้นบ้าน
ครับ
ข้อดีของวัวพื้นบ้านที่เราเจอนี่ เจอข้อดีอะไรบ้างครับคุณตา
ผมก็ว่ามันดีไปอย่างหนึ่งครับเพราะว่ามันกินยาง่าย
ครับผม
มันกินพวกอะไรก็มันกินง่ายอยู่ครับ
ครับผม กินง่ายดูแลง่ายเนาะ
ครับ
ตอนนี้คุณตาจะเอาวัวเข้าคอก
ครับผม
อ่ะเชิญเลยครับคุณตา
ครับครับ
คุณตาเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับนี่
โอ้ผมเลี้ยงมาตั้งแต่สมัยโรงเรียนนี่แล้วครับ
<laughs> แต่
เลี้ยงขายเลี้ยงขายก็ไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ คุณตาคิดว่าเราเลี้ยงวัวนี่มันพออยู่ได้ไหม
ผมว่าพออยู่ได้อยู่ครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำนาครับ
อืม
โอ้ไม่รู้จะทำอะไรต้องเลี้ยงวัวนี่ครับ
ครับผม แล้วเคยมีโอกาสได้ซื้ออะไรให้วัวกินบ้างไหม
ผมก็บางครั้งครับซื้ออาหารบ้าง
อืม แต่ว่าก็เน้นเน้นธรรมชาตินะ
ครับผม
กินหญ้ากินฟางเนาะ
ครับ
ทำไมช่วงนั้นถึงได้ซื้อหัวอาหารให้วัวกินครับคุณตา
เพราะว่าวัวคลอดใหม่ๆมันผอมก็ต้องกระตุ้นมัน
โอ้ถูกต้องเลยครับคุณตาอ๋อ
ครับ ครับครับครับต้องกระตุ้นมัน
แสดงว่าซื้อเท่าที่จำเป็น
ครับถ้าจำเป็นผมก็ต้องซื้อครับ
ครับผม แล้วได้ซื้อวัวแพงๆมาเลี้ยงกับเขาบ้างไหม
ผมไม่เคยซื้อเลยซื้อแต่พวกวัว ไม่ว่าราคามันนอกเรานี้เลยราคาหมื่นกว่า
ครับผม
ครับ
ไม่ได้ซื้อวัวแพงมาเลี้ยง
ฮะฮะ
<laughs> มันกิน ใบไม้ข้างบ้านเขา คุณตาปล่อยตั้งแต่กี่โมงครับนี่
ผมตอนเช้ามาก็ประมาณโมงก็ผมก็เอาออกครับ
อืม สายๆแล้วครับ
ครับ
ตอนเย็นเอาเข้าคอกกี่โมง
นี่ระยะนี้เลยประมาณครับ
ระยะนี้นะ ครับผมช่วงนี้วัวจะอ้วนดีนะคุณตานะ
ครับ
ครับผม
ยังก็ยังไม่แน่หรอกครับว่ากลัว เดือนหลังกลัวมันจะไม่มี ใจกินก็ต้องกินฟาง
<laughs> ช่วงนี้ยังพอมีหญ้าให้กินบ้าง
ครับผม
ครับผมแต่ผมชอบที่คุณตาทิ้งประเด็นไว้นะเมื่อกี้นะ
ครับ
ชอบเลี้ยงวัวไทยใหญ่
ครับ
ข้อดีของมันที่เราเจอนี่เจอข้อดีอะไรบ้าง
เจอข้อดีก็ว่ามันเลี้ยงไม่ว่าผมว่า มันขายง่ายด้วยแล้วก็ มันกินง่ายด้วย
อื
ครับ
มขายง่าย
ครับ
กินง่าย
ครับ
ราคาแพงไหม
อันนี้ก็ถ้าราคาไม่ตกก็ประมาณเออตอนที่บัวมันเป็นแต่นี่ก็สามหมื่นกว่าแล้วครับ
ครับผม
ตอนนี้ระยะนี้ก็ วัวมันลงเนาะ
ครับผม
วัวมันลงระยะนี้อันนี้อันนี้ก็ให้ หมื่นกว่าผมไม่ขาย
ตัวนี้นะ
ครับ
โอ้ยสองหมื่นยังไม่น่าเกลียดเลย
นั่นเลยให้
อืม
ว่าวัวมันถูกครับ ก็
เขามาซื้อหมื่นหนึ่ง
ผมไม่
<laughs> หมื่นเท่าไหร่
หมื่นสามหมื่นสองผมไม่ขายครับ
อ๋อ ห้ามขายนะคุณตานะ
ผมไม่ขายหรอกผมเอาไว้งี้เลี้ยงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มันขึ้นเลยครับ
<laughs> อืมมัน ครับผม ตั้งแต่เลี้ยงมานี่เคยเจอราคาวัวถูกขนาดนี้มาก่อนไหม
ผมไม่เคยถูกเลยครับมีแต่แต่โกนมีแต่แพงแพง
อืม
ผมเคยขายได้ สี่หมื่นสามหมื่นกว่าตอนนี้ก็ขายไม่ได้
ครับ ก็ไม่เป็นไร
มันว่าวัวมันถูกครับมันลงนะ มัน
ก็คือขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ขายไม่ได้ครับ
ก็เลี้ยงไปก่อนเนาะ
เลี้ยงเอาไว้คนไปเรื่อยๆครับ
ครับผม
ครับ
คุณตาคิดว่าการที่เราเลี้ยงวัวไทยใหญ่แล้วใส่พวกเชื้อสวยๆแบบเนี้ยตอบโจทย์ไหม
โจทย์อยู่ครับ
อืม
ผมก็ขยายไปเรื่อยมันผสมอันนี้ผสม ผสมเชื้ออยู่ครับ
ครับผม
ครับ
อืมแล้ววัวของคุณตานี่สังเกตมันเป็นสัตว์นี่คุณตาสังเกตอาการยังไงบ้าง
โอ้ ถ้าถ้ามันขึ้นประมาณ ถ้าถ้าวัวเบาถ้ามันมันมันเมา ประมาณ สองขวบกว่ามันขึ้น
มันเบา
ครับ
คืออะไรคุณตา
มันหาสัตว์เลยมันเป็นสัตว์เลยครับ
อืม
เป็นสัตว์
ครับผม
ตอนนี้สะเก็ดมันน้ำ
เมือก
เมือกมันไหล
อ่า
มันขึ้นพวกมันนะ
อ๋อ ตอนนี้คุณตาจะเอาวัวเข้าคอกนะ
ครับ
โอ้ มีรังอาหารอยู่ทุกที่เลยนะคุณตา
ครับ
ทำไมต้องทำหลายที่จังเลย
ก็แยกแยกกันกินแย่งกันกินครับตอนนี้ต้องแยกครับ
แยกกันกินอ๋อ
ต้องแยกมัน
ครับผม
อันนี้ก็เยอะแล้วคลอดอีกสองตัวอีกก็
อืม
เดี๋ยวก็แยกอีกเลย
โอ้ แยกเป็นจุดๆเลยนะ โอ
ครับเป็น้จุดๆถ้าถ้าไปใส่รวมกันให้กินมันแย่งกันมันชนกันครับ
ดีมากเลยนะคุณตา อ๋อ
ตัวนี้ไม่ต้องแยกกัน
ครับผม คุณตาก็เลยจัดการแยกเป็นจุดใครจุดมันเลย
ครับครับ
อืม
ผมก็ใจเย็นๆเลยเนี่ยผมไปเลี้ยงไปเรื่อยใจเย็นครับ
อืม ดีมากเลยคุณตานะ
ไม่ต้องไม่ต้องใจร้อนนะครับ
ทำไมถึงไม่ต้องใจร้อนคุณตา
มันไม่รู้จะขายไปทำไมมันวัวมันทุกข์กันไป มันต้องให้มันขึ้นก่อน
อื
ค่อยขาย
ม
ผมก็ไปเลี้ยงไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ
ไม่เดือดร้อนนะ
ให้เดือดร้อนกับผมก็ขายบ้างไม่ขายบ้าง ก็ถ้าถ้ามันเยอะก็ขายออกบ้าง
ครับผม
อันนี้ก็ผมให้ลูกทุกคน เลี้ยงให้ลูกทุกคน
อืม ครับผม
แบ่งให้ลูกเพราะว่าให้คนหนึ่งก็กลัวมันจะเขาจะว่าได้
อ๋อ น้อยเนื้อต่ำใจ
ครับต้องต้องต้องใจลูกสี่คนก็ให้ต้องสี่คน
<laughs> ก็
คนละตัวคนละตัวไป
อ๋อครับผม
ครับ ให้ให้ให้เลยครับ
แบ่งเรียบร้อยแล้วอืม
ครับ
เอาคุณตาเอาไปผูกเลยครับงั้น
ครับครับแล้วให้มันกินตรงนี้ก่อน
แต่ว่าวัวของคุณตาไม่ชนไม่อะไรเลยนะ
มันไม่ชนหรอกครับ
อืม โอ้ กินดีมากเลย
เลี้ยงเลี้ยง เลี้ยงเชื่องอยู่ช่วยพวกพวกนี้มันจับง่าย
ทำไมถึงว่างั้นคุณตา
เพราะมันเคยเล่นกับมันครับ
อื
เล่นไปเรื่อยๆให้กินฟางนาเกาข้อก็จับหัวบ้างอะไรบ้างให้มันอย่าให้มันตื่นครับ
ม อ๋อ
ต้องให้มันเชื่องเชื่องอยู่กับเรานี่เลย
ครับผม แสดงว่าเราเลี้ยงก็พยายามสัมผัสมันใช่ไหม
ครับสัมผัสมัน
อ๋อ ครับผม ตอนที่เลี้ยงวัวไทยบ้านนี่ นานไหมกว่าจะได้พันธุ์นี้มาเลี้ยงเนี่ย กว่าจะได้ไทยใหญ่นี่ผสมนานไหม
โอ้ขยายได้ลูกลูกสองลูกสามที่ขยายได้ครับเนี่ยผมขยายไปอย่างนี้เลย
กี่รุ่น ลูกสอง อ๋อ เขาบอกว่าเลี้ยงวัววากิวราคาดีนะ
ครับเนี่ยผมเนี่ยผมเพิ่งขยายวากิวนี่เพิ่งขยายครับชุดแรก
ชุดแรกเลยนะ ไปเจออะไรมาถึงได้ขยายชุดแรก
ผมเห็นเขาบอกว่าเขากำลังนิยม
อ่า
เขานิยมไอ้พวกวากิวนี่เลย
ครับผม
ครับเนี่ยผมจึงขยายเอา
<laughs> วัวที่คุณตาเลี้ยงเนี่ย สภาพดีทุกตัวเลยนะ คุณตามีเทคนิคยังไงบ้างครับ ถึงได้เลี้ยงวัวได้อ้วนจังเลยเนี่ย
อีผมให้กินธรรมชาติอย่างนี้เลยครับไม่ได้เคยกินอะไรเลยกินธรรมชาตินี้เลย
อื
ครับ
ม
ถ้าเวลาฝนตกอ่ะมันจะอิ่มทุกตัวเลยครับ
ถ้าฝนตกนะ
ครับเนี่ยผมนี่นี่รถรถเนี่ยผมออกไปตัดที่ละสองเที่ยวสองเที่ยว
หญ้าหนึ่งรถเข็นนี่นะ
รถเข็นนี่สองเที่ยวนะนี่สองเที่ยวนะ
<laughs> ตัดหญ้าให้วันละสองรถเข็นเลย
ครับ ครับแต่ก็ใส่ปนกับฟางนี่ผสมกันครับสะบัด
อ๋อไม่ได้ให้กินเพียวๆ
ครับ
เฮ้ยวัวบางที่เขาไม่กินหญ้าผสมฟางนะ
ต้องผสม ครับ
แต่ของคุณตากิน
กินครับ
ทำไมคุณตาถึงเอาหญ้าผสมฟางให้วัวกินครับ มันมีข้อดีอะไร
พอ พออันนี้มันมันรสชาติก็รู้ไปก็ให้กินได้ยากเกินไปก่อนมันไม่นี่เราต้องไอเอาไอ้เชื้อนี่แหละเชื้อฟางนี่แหละ
อืม
ให้มัน วัวมันขึ้นมันมันมันอ้วนเร็วนะ
ถ้ากินหญ้าผสมฟางนะ
ครับมันอ้วนเร็ว
อ๋อเคยให้ ก็คือเคยให้กินแต่หญ้ามาแล้ว
ครับ
ไม่อ้วนเท่ากินหญ้าผสมฟาง
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าผมเคยเคยเคยมานี่แล้วเคยเลี้ยงมาแล้ว
อืม
กินหญ้าเยอะก็แบบว่าเราให้พ้นกำลังเราบ้าง
อืม
ถ้าไอ้นี่ผสมมาเที่ยวหนึ่ง ผสมได้กินสองวัน เข็นหนึ่งนี่
ผสมฟางเนี่ยนะ
ครับ
คลุกเข้าหากันหรือว่าไง
ครับคลุกเข้าหากันเลยครับ
อ๋อ
พยายามวันหนึ่งผมจะเอาตัดมาสองเที่ยวก็ตอนนี้ผสมเอาไว้เลย
โอ
ถ้ามั้นมาดมันกินดีพวกมัดมาดเนี่ยมันกินดีครับ
อืม คือถ้าตัดทิ้งไว้สักหนึ่งวันนี่กำลังดีเลย
ครับ
อ๋อ โอ้ดีนะคุณตานะ
วันนี้กินไม่เลือกหัวนี่
ครับ
นี่ ถ้าพวกนี้หมดนี่ พวกแถวนี้มันมันจะกินหมดเลยในพวกนี้กินหมดเลย
<laughs> คือตอนนี้ยังเลือกได้
ครับ
แต่ว่าพอไอ้กองนั้นหมดนะ
ครับ
ฟางแถวตามพื้นนี่ก็ไม่เหลือ
ไม่เหลือครับไม่เหลือพวกมันกินอย่างนี้แหละครับกินกลางคืนนะผมผูกกลางคืนมันกิน
กินเรียบอ๋อ
จนตอนเช้ามาเกลี้ยงเกลี้ยงเลย
อืม
ให้มันให้ให้มันอยู่อย่างนี้ไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มารู้เลยมันถ้าวันมันอดไง
อืม
ถ้าหมดฟางจากกรงนี่ มันอดมันอยู่ไม่ได้มันกิน
<laughs> โอ้ ดีนะคุณตานะ
ครับ ครับ
วัวไม่เลือกคนก็ไม่เลือกเนาะ
ครับ
ครับผม
ผมให้กินง่ายๆอย่างนี้
อืม
ธรรมชาติของมันกินไป
ครับผม